น่าจะมีสักถุงสักตามนะเกาะเล็ก
นี่ไงอุ้ย ไอ้ใหญ่ก็มี
ๆปังปัง
โอ้ พูดไม่ทันขาดคำเลย ตูมเลยอะโอ้โห
จริงเหรอ
แม่
<laughs>
หน้าโดนเบ็ดเนาะ
อืม
อืม ทำตกอย่างนี้ทั้งวันก็บันเทิงไปทั้งวันไปแล้ว มันร้อนอีกเลย ขึ้นมา
หลุด ตึบ
ตกเนี้ย เหมือนอย่างนี้เรียบร้อย เต็มปากเลย
ยกเหรอ
ยกไงโอ้โห
มันคู่ไหมเนี่ย
หลังจากสายระเบิด เราก็เจอ บัตเบดคิงฟอกกันหน่อย นะครับ โอ้โหดิน บัตเบดคิงฟอก ป่าป่า โอเค ชมกันต่อ
นี่สวยไหมพี่ แล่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 
โอ้เลื้อยขึ้นมาเลย
ยังตามอยู่นี่
ดูแล้ว ดีจริงๆโอ้โห แล้วลงกว่า
ตักไหม
ตักตัก เรียบร้อยครับ บัตเบดคิงฟอก ทะลุ โหยักษ์ แต่ละตัว นะครับ จัดตัวนี้เลยบัตเบดคิงฟอก โอ้โห พูดนะครับ เช็ดหน้ากล้องแป๊บนึง นะ บัตเบดคิงฟอก โอ้โห ไซโลกว่า ปลาป่านะครับฝนตกอย่างนี้สุดยอด มาเดี๋ยวชมกันต่อ มืดแล้วไปเถอะ